แว่าเราจะต้องเจอโอวนเตอเพราะว่าเจอตงนไมก้องที่มาบอกคอที่แรกถุมไม่พอไงถมัไม่พอก็เลยเอาถ่ายต่ ใส่ให้ด้วยไม่ได้เอากล้องมั้งติดติดติดไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทำแล้วห้าสิบสามห้าสิบสามรูปติดี๋ยวไม่ทันแล้วไม่ทำแล้ว่าโอ้โหนี่มาไม่อยู่นี่เอาอยู่ที่กลมนี่เอาอยู่นี่เอาไป่แกใส่นี่อ่าน ย sure. ่ามเลยนะครับไผ่ย่ามหยาเลยนะครับตาตาย่ามเลยพ่อเลยนะครับใส่แล้วอะไรเนี่ย้ันคอเลยเหรออันนี้ใส่ตาลุกตาลุกใส่ย่ามเลยค่ะตาลุสาลุกอันนี้วันนู้นตังวันลสาลุ